ฝรั่งกิมจูครับ ฝรั่งกิมจู ห่อแบบง่ายๆ ใช้ถุงพลาสติก แล้วกรีดตูด ให้น้ำมันไหลออกเนี่ยครับ กันแมลงเราจะห่อ แล้วเราจะแต่งกิ่งยังไง กิ่ง อย่างนี้ เราก็จะตัดยอดมัน ถ้ามันต้นใหญ่เกินไปเราก็จะตัดยอดให้มันแตกแขนง กิ่งกระโดง ที่มันชี้เข้าอย่างเงี้ย เราก็บิดออก ถ้ามีเวลานะครับเราก็บิดออก กระโดงชี้เข้าในเราบิดออก ลูก ถ้าเราคิดว่าเราจะเอาลูกใหญ่ ถ้าลูกชี้เข้าในเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้ากิ่งนึงมันมีหลายหลายลูกเกินไปเราก็ เด็ดทิ้งก็ได้ถ้าเราต้องการ อย่างนี้กระโดงนี้เราเอาไว้ กระโดงที่ว่ามันชี้เข้าในอย่างเงี้ย เราก็เอาออกถ้าอย่างนี้ มันยัดกันเกินไปแล้วก็ แต่ผมไม่ได้กรรไกรมา ก็เลยบีบให้เพื่อนดู เนี่ย ลูกมันก็จะออกมาได้ใหญ่ เสมอกันอันนี้คือลองทดสอบ เราจะใช้ถุงหิ้ว นี่รอบแรกใช้ถุงหิ้วไม่ได้กรีดตูด น้ำมันจะขัง มือใหม่ครับผม ปลูกไว้กิน แต่ก็อยากลองดู ให้เพื่อนได้ดูวิธีมัน ที่เขาแต่งกันเขาจะแต่งให้มัน กิ่งเนี่ยเขาจะเอาออก ตามหลัก ผมไม่ได้เอากรรไกรมาให้เพื่อน ดูลูกมัน มันจะไม่มีแมงวันทอง กัดกินครับตามปกติเลยเนี่ยห่อเขาจะเอาแค่ลูกเดียวแต่นี้เราถือว่าเราปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินก็ห่อไปเลย2 ลูก แต่ถ้าปลูกส่งเขาจริงๆอ่ะเขาจะเอาแค่ลูกเดียว ถ้าลูกบิดเบี้ยวอย่างนี้ดูเหตุการณ์ ถ้าบิดเบี้ยวอย่างนี้เขาก็ต้อง เอาออก อย่างเงี้ย ถ้ามันบิดเบี้ยวนะครับ ดูทรงว่ามันบิดเบี้ยวอย่าง2 ลูกเนี่ย2 ลูกเนี่ยถ้าเราปลูกไม่เยอะเนาะเราปลูกไว้กินเราก็เก็บไว้ได้เอาไว้หมดเลยก็ได้ เราปลูกไว้กินแต่ถ้าปลูกส่งเขาจริงๆ ต้องหนีบทิ้งครับลูกนี้ ลูกในนี่หนีบทิ้งเอาลูกนอกไว้ เนี่ย ดูดอกเขาจะออกมาตลอด พอรุ่นนี้ห่อ รุ่นดอกก็มาละ ถ้าสองลูกนี้ ตามหลักจริงๆที่ จะให้ลูกใหญ่ ถ้าเด็ดทิ้งก็ได้นี่หนึ่งลูก เอาอย่างงี้เอาไว้มันแค่ลูกเดียว มันก็จะออก มาเป็นพวงเลยครับนี่ ถ้าสามลูกอย่างนี้ สามลูกนี้ก็ดิดทิ้งให้เหลือลูกเดียว ที่จะให้ลูกมันใหญ่ๆนะถ้าเราแบบ คิดจะทำส่งทำขาย มันก็ต้อง ทำอย่างนั้นครับแต่ถ้าทำไม่กินเองเราก็แค่ห่อแต่งยังไงเราก็แต่งไป ตามสไตล์เรา ผมก็จะไว้สองลูก ก็จะใช้ถุงหิ้วห่อแค่ไม่ให้กัน หนอนมันเฉยๆเราก็ได้กินแหละ ห่อ หนักมากเลย ดูลูกที่มัน ไม่ได้ห่อ กิมจูนี่ถ้ามันหนักเกินไปกิ่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้าลูกเดียวมันก็จะรับไหวอยู่ถ้าเรามีเวลาเราก็มันหนีบตัวนี้ทิ้ง ไล่ เดี๋ยว แหนงใหม่มันจะออกมาเนี่ยมันออกทั้งปีครับถ้าน้ำดี ถ้าน้ำส่งดีฝรั่งพันธุ์นี้ มันไม่ต้องฉีดยาสะสมอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องฉีดยา ยิ่งถ้าได้ฉีดยาด้วยนะโหเพื่อน แตกระเบิดเถิดเทิงเลย ดู ลูกมัน กลายเพื่อนได้ดู คร่าวๆกิมจู อันนี้คัดไว้นี่ เราเอาสองลูกสองลูก เราทำไว้กินนะแต่ถ้าดูลูกเดียว มันจะใหญ่มาก ลูกเดียวมันจะใหญ่เลย แต่ถ้าสองลูกมันเชิงจะไม่ใหญ่ อย่างเงี้ยเราก็ ถ้าเราต้องการเอาแค่กินนะอย่างที่พูดอะ ห่อไปเลยสองลูก แต่มันก็จะหนักกิ่งอย่างเงี้ย ทำให้ฉีกได้ครับทุกคน แนวทาง ปลูกไว้กินสัก10 ต้นนี่ก็โอ้ย ได้ขายเลยครับ กินไม่หวาดไม่ไหว ดูมันจะออกมา รุ่นนี้ จ่อเลยนี่เดี๋ยวออกมาแขนงออกมาก็ ออกมาอีก ยิ่งได้ยาฉีดทุเรียนด้วยนะ โอ้โหบ้าต้นเลยครับทุกคน ดอกอย่างนี้มาก็ไม่ต้องฉีดยาสะสมเดี๋ยวมันก็ติดของมันเอง นี่ครับแนวทางฝรั่งกิมจู